สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเป็นจังไดสบายดีกันบ่จ้า พี่น้องสบายดีกันบ่หลังจากปีใหม่แล้วเนาะ ปีใหม่ปีใหม่แล้วอันผู้ใดอัน กลับบ้านไปเที่ยวไป ทางใดกลับบ้านกลับอัน บ้านนอกบ้านหยังเนาะอันกลับจากออกผู้ใดเฮ็ดงานกรุงเทพก็กลับบ้านไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวกันเด้อก็ขอให้เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยปลอดภัยเด้อพี่น้องจ้าผู้ใดกลับไปเฮ็ดงานก็ขอให้ได้เงินร่ำรวยกันเด้อจ้ามื้อนี้แม่ Nid ได้อันนี้เด้อ อะอิหยังก็ทองม้วนบ่ทองม้วนรส มะพร้าวว่าซั่น ไปร้านไทยมาก็เลยเอามากิน มากินโชว์นิดๆหน่อยๆเนาะมากินนำแม่ Nid เลยเด้อจ้ะทองม้วนจ้ะ อืม เยี่ยม <laughs> อืม อืมแซ่บ อืม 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 เอาลง หอมกลิ่นงากับอันรสบักพร้าวแซ่บกลมกล่อม บ่ได้กินโดนแล้วคือกันล่ะอืม อืม อืม หมดพี่น้อง เหลือสองตอนสุดท้าย อืม หมด อืม เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปแอม เอาซ่อนตักสดหลังไม้ กินให้มันคุ้ม ซื้อมาอยู่เมืองนี้เด้อประมาณสองเผาสองเผาสามสิบ พี่ ตกเป็นเงินไทยเท่าใดอันเผาหนึ่งสามสิบเก้า สองเผากะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด แปดสิบเก้าสิบเผาเนี่ยเอ้ยแปดสิบเก้าสิบบาทซ่องนี่ห่อนี่เนาะ อืม ก็อิ่มอยู่ได้ล่ะพี่น้องก็โอเคอยู่เนาะ มันมาไกลเพิ่นมาไกลเพิ่นก็ต้อง เพิ่นก็ต้องคูณสองคูณสองเพื่อคนขายเพิ่นสิได้กำไรเนาะ ถ้าไปจังไดเขาก็บ่ได้กำไรดอกมันมันบ่ล่ะเขาก็ต้องเข้าใจของเพิ่นมาไกลส่งมาจากเมืองไทย คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องมาโดนแล้วเบิ่งแล้วก็ กรุณากดไลค์กด ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้ง ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า อันผู้ใดอยากให้แม่ Nid กินนี่หยังกะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเลยพี่น้องเดี๋ยวแม่ Nid สิจัดให้เด้อ ผู้ใดอยากให้แม่ Nid กินอีหยังบอกมาเลยแม่ Nid สิจัดให้ถ้าหาได้ถ้าหาบ่ได้ก็แม่ Nid ก็ขอขอโทษไว้ก่อนอย่าเอาอันที่มันแบบว่า อัน แปลกพิสดารหลายเอาเอาที่มันพอหาได้เด้อพี่น้อง อัน แม่ Nid ก็ไปก่อนเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญได้เจ็บได้จนเด้อพี่น้องมีความสุขร่ำรวยเงินทองเด้อถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยขึ้นไปเด้อสาธุสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
One, two, three, come on!